3 2
ก็คือ
โอ้โหโคตรใหญ่เลยพี่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยลงไงลงไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลงไงลงไง
เอามาอีกลำอีกลำมา
อ่ะ
กด C ใช่ไหมกด C ใช่ไหม
อีกลำบ้านส้มอีกลำบ้านส้ม
อีกลำบ้านส้มมา
หน้าบ้านหนู
พร้อม3 2 1
<laughs>
ดาดฟ้ากลายเป็นลานหมอ
เฮ้ยพี่พอดีเป๊ะเลยอ่ะโอ้โหเปิดดู
เออมันน่าจอดไงเนี่ยบ้านเนี่ยโอเคคันนี้ครับลำนี้ ไปใคร
พี่หนูอยากลองขับอ่ะแต่หนูไม่
อ่ะขับเลย
เดี๋ยว
กล้า
ขับเลย
ขึ้นไหมพี่
หนูอ่ะหนูซ้อมของหนูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แล้วมันไม่เห็นอะไรเลยเราต้องทำไงอะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นมานะมันลงดิ่ง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มันดิ่งอะนะ
แล้วหนู
เอา
ไม่เยอะนะ เกือบครึ่ง
เหลือได้เวลาพวกพี่ซ้อมกันบ้างแล้ว
พี่หนูถึงบ้านแล้วพี่
อ๋อ
โอเคฮะจอดตรงไหนฮะ
ไปหกนี่ใช่ไหม
หนูแล้วตรงนั้นหนูขอหาที่ก่อน
อ้าว อันไหนมันคนขับวะเนี่ย
ลองขึ้นมาจอดข้างบนดิ
เนินข้างหน้าครับ
ที่จอดฮอ โมมาจอดที่จอดฮอเดียว
W ขึ้นก่อน
โอเคพี่ อันหนึ่งนะหนูใกล้จะถึงบ้านละ
เออแล้วก็ จะไปแล้วก็ผ่อนคันเร่งผ่อนเลยพี่แล้วก็ใช้เมาส์แทน ใช้เมาส์ไปหน้าแทน แล้วก็มันพอมันจะตกใช่ไหมก็กด W เพิ่มให้คันเร่งมันขึ้นแค่นั้นเอง
แสดงว่าไปไกลแล้วดิพี่มองไม่เห็นนั่น
บ้าน
เฮ้ย
เออ <laughs> มันยกล้อ
พี่สกายกด H กด H กด H ผ่อนคันเร่ง
ว้า
พี่เป็นไงพี่ถึงแบบโดยสวัสดิภาพ
กด H
ไหน ขอลองหน่อยดู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคว่ำเฮ้ยโอ้โหกระเด้ง
มาพี่เดี๋ยวหนูเทสให้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหกระเด้งแล้วมันจอดได้สวย
สวย
ไปพี่
ว่ะ ปาวานจัดการ
เดี๋ยวหนูดูให้
น้องขึ้นยัง
พร้อม
เราไป
พี่
พร้อมพร้อมพร้อม
ไหนอะ
ขึ้นแล้วครับไปเลย
พร้อมพร้อมพร้อม ตามพี่นนท์ไปนะ ตามนะตาม
พี่นนท์อย่ารีบนะ
โอเค
พี่นนท์ขึ้นเร็วแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตามตอนนั้นไปเลย
ไปทางไหนซ้ายขวา
ไปเลยพี่ let's go let's go
Let's go let's go โอเคตอนนี้เราอยู่บน
เอาไงตากล้อง
โอ้โห เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 3,000 ฟุต เราก็ยังไปเกาะที่ไกลที่สุดจากบ้านของเรา
พี่ต้องไป
ซ้าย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  <clears throat>
ได้ถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่แหละเกาะด้านหน้าที่เราจะไปครับผม
ตรงนี้แหละ
นิ่งๆนิ่งๆหายใจลึกๆโอเคโอเคได้ได้ จอดบนตึกเราโชว์เหนือไม่ได้นะ <laughs> โอเคผมลงได้แล้วครับ
โอเคนะ
มา สุดยอดมากเลยครับ ไปเรารวมพลกัน
ตรง พี่ไป
ไปมาดิ
มันลงไหนดี
ไปหาฮอเขาเนี่ยง่ายดี
นี่มาตรงรถตรงรถตรงรถ โอเคโอเค มารวมพลครับ อ่ะมาตีกินก่อนไหมกิน
พี่กินแล้ว
โอ้
กินไป2 อันแล้วกว่าจะลงมากันนี่
ผมมีนี่ครับผมมี อ่านี่ครับ
ปืนกล
อืม
ซ่อม
<laughs> เคลื่อนที่ได้
ดีมาก
ผมไว้ตรงนี้นะ โอเคนะโอเคนะโอเค
โอเค ได้
ไปเราไปลุยกัน ที่นี่เขาเรียกว่า gas station นะครับ น่าจะเป็น
ก็แผนที่
สถานีจ่าย
กำลังหน้า
เลยเหรอ
น้ำมัน
จ่ายน้ำมันเฮ้ยโอ้โหเรามาถูกที่ว่ะ
ซ้าย
เรามาปล้นน้ำมันหรือเปล่า ดู
ใช่
อาจจะเป็นเกาะร้างก็ได้ครับไม่มีคนอยู่ครับ
เคลื่อนที่หน้ากองกำลังอยู่ด้านหน้า
นั่นไง
มี
12 นาฬิกา
ซ้ายซ้ายซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งตัวกายซ้ายตัวหนึ่ง
เฮ้ยข้างบนข้างบน
12 นาฬิกานะครับ
ใครยิงได้ยิงเลยนะปืนสั้นฉันปืนสั้น
ตาย เอ้าไม่ตาย
เฮ้ยเอามันหมอบมันหมอบ เฮ้ย
ตายไหม
ตายปะวะหรือมันหลบวะ
กำลังเคลื่อนที่ทางด้านซ้าย
นี่
นี่ เรียบร้อยเป้าหมายเคลียร์
บนหอ
ไง <chuckles>
ด้านในมีคาร์บอยครับโอ้ยข้างบนข้างบนโอ้โหข้างบนอย่างเยอะ
นี่
แจ็คเป็นคาวบอย
เฮ้ยมีบัง
มาแล้วมาพึบเลย
แม่
โอ้โอ้โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า
กระหน่ำเหลือเกิน
ถอยกำลังก่อนครับ
ค่อยๆค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง
ตั้งหลัก
หาบังเกอร์ด้วยหาบังเกอร์
โอ้โอ้ my god เสียดายนะมันหมอบไม่ได้อะ
โอ้ กระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำ
ตัวแตก
โอ้ย
มาเติมมาเติม
เฮ้ยนี่
เฮ้ยซ้ายเหรอ ทางซ้าย
อุ้ยอุ้ยตาย
มาซ้าย
เฮ้ยตายเหรอ
แรนดอมเด้อแรนดอมแรนดอมเด้อ
ตายตายตาย เดินเริ่ม
แรนดอมนะแรนดอมนะ
ก่อน
โอ้
ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเจอโดนโห
มา
รัศมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห เล่นของใครมา
What? เฮ้ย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  bandage bandage
ไม่โดนอ่ะ
ไม่ได้พก bandage มาชิบหายแล้วใครมี
ประวานมีวิ่งมาประวานข้างหลัง
โอเคโอเคโอเคขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย bandage ครับ bandage ครับ
เคลียร์แล้วมั้ง
เอาทิ้งให้ก่อนเอาใช้ก่อนใช้ก่อนแบ่งกลับมา
ลืมเอามาโอ้ ย เฮ้ยยังอยู่
โอ้
ไหน
อ้าวไม่ใช่หรอหัวพี่นนท์
พี่
เอาหัวพี่นนท์
เนี่ยมาเอาแบนเดดเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ
เออ้
โคตรเยอะของ
โอ้ยของเต็ม
โมมายัง
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาบุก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 
โมมา อยู่ไหนวะ
อุ้ยห้องลับ
เดี๋ยวพี่จะบอกว่าถังแบบไหน
ว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อย่าตกใจ
มีห้องน้ำด้วยดิ ว้าว ทุกคนอาจจะเห็นทำไมต้องสร้างเรือล่ะเมื่อกี้ยังมีฮออยู่เลยนะครับเมื่อกี้เหมือนเกมจะเด้งไปนะครับอัปเดตอะไรไม่รู้แต่ว่าฮอได้หายไปแล้วนะครับตอนนี้เรา ต้องเอาวัตถุดิบที่เราหามาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมาทำสร้างเรือแบบธรรมดานะครับไปด้วยกันก่อนนะครับเพื่อให้รอดนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันครับ จะบุกหรือจะกลับ จะกลับหรือจะบุก
บุกดีรออะไรอ่ะ
เอารออะไรล่ะบุกดิครับโหไม่ต้องกลับหรอก
เออรออะไรดิอ่ะ นู่นนู่นจอดหลังหินนะจอดข้างหน้าก็โดนยิงหัวนะบอกเลย ชู้
จอดอย่างนิ่มนวล
พี่หนูฝากของไว้ข้างไว้ในกล่องก่อนนะ
Let's go
เหมือนกัน
ผมทำการที่จะ
เหมือนกัน
สร้างเครื่องซ่อมก่อนนะตรงนี้ปึ๊บ
อ๋อ
สเกลเลยสเกล
แล้วก็ เครื่องซ่อม
เดี๋ยวมันสเกลให้นะ
โอเค นี่เครื่องซ่อมต้องมาครับ
เราจะไม่ขึ้นบ้านก่อนนะเราจะขึ้นหิน เออ
โอ้ยโอ้โห ขออนุญาตอ้อมก่อนเลยครับ
แตกครับหมวกแดงแตกครับ ปวันจะวิ่งไปในบ้านมันนะอึ๊บปวันถึงบ้านแล้วครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ยปวันเจอครับปวันอ่ะ
ยางสามตัว โป๊ะ
ปวันตายนะ
ไหนวะ
สุ่มเกิดอันแรกนะถ้าใครตายสุ่มเกิดอันแรกนะ
อุ้ยตายหืม
อย่าเกิดบ้านนะ
ผมเจอครับผมเจอครับผมเจอ
ขาดหนึ่งเหลือหนึ่ง
อย่าเก็บหมดนะรอด้วย
โอ้โหบนดาดฟ้าอีกหาเลย
อยู่ใต้พี่นนท์ เฮ้ย ไอ้รูนี้ยิงได้พอรูนี้ เฮ้ยรูนี้ยิงได้ด้วย นี่ไงนี่ไง
แป๊ก
เฮ้ยพี่สกายมันบุกมันบุก
บุกอะไรอ่ะ
มันบุกมันมาบุกโอ้โหเต็มเลยพี่ แก่แล้ว
เฮ้ยไอ้รู้ดีไอ้นี่รู้ดีรู้ดี
เฮ้ยช่วยด้วยไอ้กายช่วยด้วยมันมาแล้ว
เฮ้ยจะมาจากเฉพาะเทียมโทและสิริบหายเท
เฮ้ย มันมาหาพี่ข้างล่างสองตัวเลย
อะไรกันวะ
ช่วยด้วยกระสุนหมด
โอ้เยอะ
กายข้างหลังไอ้กายข้างหลังดู
เฮ้ย อย่า
ตายกันบ้างยังอ่ะ
ยัง กดยาสู้
โอ้ ประมาณตายเป็นร้อยรอบแล้ว
เฮ้ย
โอ้
สกายบอนไม่ช่วยพี่เลยว่ะ
โอ้โห
ตายแล้วแหละตายแล้วแหละเสียงนั้นอ่ะ
สีแม่งยังกลืนหิน
จ้าเอ๋หากูอยู่เหรอ
อันนี้ใครอ่ะอยู่หลังบ้านอ่ะใครอ่ะ
เรียบร้อย
มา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 
เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง ไม่มีปืนสำรองไม่เป็นอย่างนี้นี่เอง
เมื่อวานเอาปืนสำรองมานี่ไม่ได้ยิงสักแม็กเลย
ครับได้ครับขอดูก่อน
วันบ้านนี้มีตัว
เออสวย
ผมว่ามันต้องใช้เหล็กแท่ง
ผมอยู่ใต้ถุนนี่แหละใต้ถุนที่มันยิงนี่แหละ
โอ้เห็นแล้วพี่สกายหนูเห็นพี่แล้ว อ่า หมดแล้วครับ
โอ้ ผมมาเก็บศพครับเก็บศพ มันอยู่ข้างบนผมนี่แหละ และผมก็ได้ปืนผมมาแล้วไงแล้วผมก็ส่องแม่งตรงนี้แหละ อ้าวแม่งไม่ทะลุโอ้โห
เฮ้ยพี่สกายตกใจ
เฮ้ย ข้างในข้างใน
เสียงอะไรวะ
เนี่ยมาแล้วพี่มันมาแล้ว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 มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยกระสุนหมด ข้างล่างตัวตีว่ะ
เอาตัวปืนก่อนอยู่ไหนวะ
กูให้เกียรติมึงนะเออนี่มา แล้วเราก็มาถึงฐานนะครับโอ้โหด้วยเรือลำเพิ่ม
เย่
ด้วยเรือลำเพิ่ม
เย่ เย่
ยูฮู และสรุปแล้วคือ
อยู่ครบอยู่ครบ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ย
เฮ้ย ฮอจม
ถึงมันจะเบี้ยวไปนิด
สรุปแล้วฮออยู่บ้านครับ
แต่เราก็ปลอดภัยนะ
เยี่ยมไปเลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ครับอาริงาโต ไปพี่มารับแล้วว้ายจอดไม่เป็นเฮือ
ทำไมพี่เขาไม่ไปเจาะน้ำอ่ะ
<laughs> อย่าทักกู